เมาคลีทำไมต้องล่าสัตว์ และเชียร์คานโดนเมาคลีฆ่าได้ยังไง ก่อนจะไปฟังเฉลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เมาคลีเป็นตัวละครจากนวนิยายชื่อจังเกิลบุ๊ก ส่วนในไทยนำหนังสือมาแปลตั้งชื่อว่าเมาคลีลูกหมาป่าใช้สอนลูกเสือป หนึ่งถึงป สาม นิยายพูดถึงเด็กน้อยที่พลัดหลงกับพ่อแม่ที่โดนเชียร์คานเสือโคร่งเบงกอลตัวใหญ่โผล่มาทำร้าย พ่อแม่ตกใจหนีไปได้แต่ว่าทิ้งเด็กน้อยไว้ในป่า หมาป่าชื่ออาเคล่ามาเจอก็เลยเลี้ยงเด็กคนนี้ไว้และตั้งชื่อว่าเมาคลีแปลว่าลูกกบโดยมีเสือดำชื่อบากิล่าและหมีดำบาลูคอยดูแล ส่วนเชียร์คานที่เป็นเสือโคร่งเบงกอลตัวใหญ่เนี่ยตั้งใจจะฆ่าเมาคลีมาตั้งแต่เด็ก และเมื่อเมาคลีโตขึ้น เมาคลีคราวนี้ไม่ยอมก็เลยวางแผนที่จะฆ่าเชียร์คานซะ ด้วยการล่อเชียร์คานเข้าไปในช่องเขาโดยให้อาเคล่าต้อนฝูงควายเข้าไปในช่องเขา ฝูงควายที่ตกใจก็กรูวิ่งเข้าไปเหยียบเชียร์คานจนตาย และเมาคลีก็ถลกหนังเชียร์คานเอามาทำเป็นเบาะรองนั่งซะเลย นี่แหละครับที่มาของเพลงเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ฆ่าเชียร์คาน